สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับช่องพระเครื่องไทยนะครับ วันนี้เรานำพระกริ่งสังกัจจายน์นะครับ หลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองจังหวัดระยองครับ มาให้ชมครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะ ทองผสมนะครับ งดงามครับ อันนี้เป็นกริ่งนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นกริ่งที่ฝังกิ่งไว้ครับ นะ นะมีเสียงนะฮะ เสียงยังกังวานอยู่นะครับ ด้านข้างครับ ด้านบน เป็น เอ่อ เหรียญที่ สวยงามนะครับ อีกเหรียญ อีกเหรียญหนึ่ง อันนี้เป็นพระกริ่งสังกัจจายน์นะครับ หลวงพ่อโต วัดเขาบ่อทองครับ จังหวัดระยอง ฝากไว้เช่นเคยครับ ถ้าชอบกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ในแต่ละวันนะฮะ ในทุกๆวัน ถ้าไม่ติดภารกิจนะครับ ขอบพระคุณที่ ติดตามและรับชมกันในทุกๆคลิปของ ช่องพระเครื่องไทยนะครับ ขอบคุณครับ